มาครับพี่กอฟ
โอ้ว่า
คืออย่างนี้ครับ ผมอ่ะตาม ผมไปแทงบอลผมฝากน้องผมอ่ะไปแทงบอลกับโฮป แล้วทีเนี้ยมันตอนแรกอ่ะตอนที่แทงไปตอนแรกอ่ะเสีย
เฮ้ยแน่ใจ
เสียเสียไปสิบ เอ็ม แล้วทีนี้ผมก็แทงแทงบวกมา
ประมาณไหน
บอลสาม step แล้วก็บวกขึ้นมาสิบสาม เอ็ม แล้วทีนี้พอผมได้ปุ๊บมันก็บิดมันไม่ต่อไม่อะไรเลย แล้วคนที่แทงอ่ะอยู่โฮป
เอา
แล้วทีเนี้ยผมก็เรียกมันมาคุย
คนที่รับคนที่รับแทงอยู่
อ่าคนที่รับแทงอยู่โฮปทีนี้ผมก็ไปเรียกมาคุยตั้งแต่เย็นแล้ว มันก็ไม่ไม่มาแล้วทีนี้ผมเพิ่งไปเล่นแบ็คบ็อกมาล่าสุดเนี่ย ก็คุยกับมันเมื่อกี้พี่บ๊อบไปคุยกับมันใช่ไหมแล้วเห็นพี่เบลแล้วก็บอกให้พวกผมอะไปหาเอง
เบา แล้วก็บอกว่า อืมบอกว่าตามสภาพครับ
ใช่
ไม่มึง คนอื่นแทงอ่ะ
นั่นไง
นั่นไง ผมรู้แล้วว่าพี่จะคำพูดนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม
กูคิดไว้แล้วแหละกูคิดไว้แล้วแหละ กูคิดไว้แล้ว
ไม่ได้ดิ ทำไมอ่ะแล้วแล้วแล้วทำอะไรได้อ่ะ
โอเค
กูคิดไว้แล้วเว้ย
ในเมื่อ
ไม่คือผมจะเรียกมาคุยเฉยๆก็คือเขาไม่มาไง
ก็ได้ไปคุยส่วนตัวดิไปคุยส่วนตัวดิ
มันไม่มาไง get ไหมก็คือมันไม่มา
นั่นเนี่ย นั่นเนี่ย ทำไมกูซื้อหวยไม่ถูกอย่างงี้วะ
ก็เดินตอนนี้ของพวกมึงดีแต่ถ้าเอามาขึ้นสภาบอกสมมุตินะสมมุติมึงไปไล่แทงเขาเอา
มันไม่ได้ไม่ได้คือคือตอนนี้ไม่ได้ขึ้นสภาผมอยากให้สภามาเรียก
นี่ไงกูกูกูจะเล่ากูจะเล่าให้ฟังว่าสมมุติว่าถ้ามึงไปไล่แทงไปมี
อ่าอ่า
story ไปดำเนินอะไรก็ตาม แล้วเขามาขึ้นเรื่องว่ามึงไปไล่มี story เขาเนื่องจาก มีน้องมึงให้น้องไปแทงบอลแล้วเขาบิด ยังไงพี่ก็ไม่ให้เล่นอยู่ดีนะ เข้าใจตรงกันก่อน
คือผมไม่ได้อยากเล่นกับมันผมต้องการเงินส่วนนั้นคืน
เออกูรู้
โอ้ยบ๊อบไอ้เหี้ยนั่งตดไปเลย
อันนั้นมึงก็ต้องเป็นเนินถ้ากูไปมาถือว่าให้ประกาศกู
อืม
เฮ้ยมึงมึงมึงจะพูดทำไมเฮียช็อตนี้เขาตัดลงยูทูบไอสัตว์
เรียกให้ใช่ปะให้เรียกให้อย่างนี้หรอมันมันก็ไม่มันก็แปลกๆป่ะ มึงก็ต้องไปตามหาเขาดิถ้าในกรณีที่บอกว่าเป็นน้อง
ตดแบบ
เฮ้ย
มึงเองอะไรเอง
อืม
ช็อตนี้เขาตัดลงยูทูบอีเฮียหยุดพูดกูอาย
โอเคงั้นผมก็ตามหาผมก็ไล่กระทืบมันได้เลยนะใช่ไหม
โอ้ยบ๊อบ
คน
อย่างที่พี่บอกครับว่าถ้าเรียกมาสุดท้ายเรื่องไม่เป็นเรื่องพวกนี้เป็นไม่ไม่ได้ครอบคลุมการเล่น
อืมอีเหี้ยเหม็นนะ
อ่าผมเข้าใจว่าผมไม่ได้อยากเล่นกับมันอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
แต่มันมี protect อยู่ไงงั้น protect มันก็แตกหรือเปล่าพี่งั้นอ่ะ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรนะครับตั้งใจฟัง story ครับมา
ไอ้เหี้ยอย่างเหม็นเลยอีควาย
แต่เนื่องจาก ไปบิดเงิน
ก็มัน บิดเงิน
บอก
บิดเงินพวกผมแล้วผมก็ไล่กระทืบมัน
พวกมึงไหนขอขอดูซิเงินการเงินการโอนหน่อยศูนย์สี่ตัว
ควายควาย เอามันลดแล้วอุ้ยถ้าพี่พูดพี่ก็ไม่ลด
งูเบาๆครับ
เอลิกอยู่ไหม
นายแต่มึงมีหลักฐานที่มึงโอนให้ให้เขาไปแทงป่ะ
มีมีพี่เนี่ยจะส่งให้อยู่
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะอย่างเงี้ยมันเชื่อมได้ไหมล่ะครับ
ไอ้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 ตรงส่วนไอ้ตรงส่วนนี้พี่ไม่รับเรื่องในตอนนี้อยู่แล้ว
นั่นไ
การพนัน
อ่าอ่าพี่ดูพี่ดูพี่ดูอันเนี้ย
ง
จริงกับไฟ
คนเนี้ยอยู่โฮป และซึ่งตอนที่มันเปิดแทงก็ก็โตบอลโฮป ถูกไหมเนี่ย
คือ มันมีเหตุการณ์คล้ายเมื่อก่อนหน้านี้คือตัวโฮบอะบิดเงินทวิจีไปซึ่ง
อ่าฮะ อ๋อบิดเหมือนกัน
ทีเอ็ก ก็แทงไปกับทวิจีทวิจีโดนบิดโฮบไปหมดเลยก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันต้องไปตามเอาเอง
ไอ้เหี้ยเจลลี่กินขึ้นไม่กินเหรอ เจลลี่คือข้าว
โอเคโอเคงั้นตอนตอนนี้ผมก็ไล่กระทืบมาได้ใช่ไหม
ไม่รู้ไปทำเอาเองดำเนินตอนเรียกเองดิคือเอาง่ายพี่พูดอย่างนี้สรุปง่ายๆก็คือสภาไม่ได้เอาหลักฐานของคนบุคคล
โอเค
อืม
ที่สามมาถ้าเป็นบัญชีมึงบัญชีใครก็ได้ใน
อือฮึ
lk โอนไปแล้วเขาบิดอันนี้ได้เล่น
อ่าฮะ
แต่อันนี้มันใครก็ไม่รู้สมมติพี่ทำการซื้อขายไก่บ๊อบ ห้าสิบเอ็ม
ใช่
ซื้ออะไรไม่รู้นะ
ขึ้นประมาณครึ่งหนึ่ง
แต่แล้วไอ้บ๊อบก็บอกแล้วก็มีคนบอกว่าไอ้เหี้ยไอ้บ๊อบไปแทงบอลกับตรงนี้กูจะมานั่งขึ้นเรื่องมันก็ไม่สมเหตุสมผลปะ
แล้วถ้ามีแชทล่ะ
และและ เออมีแชทด้วย
แล้วแล้วแล้วไอ้ประชาชนนั้นจะเล่นใช่ไหมล่ะประชาชนก็เรียกมาดิ
นี่ไงประชาชนอยู่ตรงนี้ไง
เนี่ย
มึงจะเล่นกับโฮปใช่ไหมล่ะประชาชนอ่ะมาดิขึ้นเรื่อง
ไม่
ฮะเออฮะ
ขึ้นเรื่องได้อันเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
เฮ้ย
ไอ้มึงมึงต้องมึงต้องตามขั้นตอนดิมึงจะบอกว่าย่าคนพ่อคนแม่สมมตินะคนพ่อคนแม่ใครก็ไม่รู้แล้วแบบลูกกูไปแทงแล้วเอาพ่อแม่มาตีได้เรื่องได้ได้ด้วยหรอ
กิน
หรือแบบพี่กูอยู่แก๊งเนี้ยสมมติกูเป็นน้องไอ้บ๊อบเนี้ย
เอาอันนี้กินไปก่อนอันนึง
กูโดนบิดมาพี่ผมโดนบิดไอ้บ๊อบกระทืบเงี้ย
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับฟังฟังครับ
มันก็ไม่ได้ปะ รู้ว่าเงินมึง
ใช่ครับถ้ามันมีหลักฐานว่าเป็นเงินผมแล้วฝากไปแทงอย่างเงี้ยอะ
รู้ว่าเงินมึงเว้ย
อย่างเงี้ยได้ไหม
มันไม่มันมันไม่มันไม่ได้เป็น story แก๊งอะไม่ได้แน่นอนอะ
ไม่แล้วแล้วถ้าผมไปไปขอมาแล้วมันไม่ให้อย่างเงี้ยแล้วผมก็ไล่กระทืบมันได้ไหมแต่มันมี
ก็คือประชาชนเล่นได้
protect อยู่ที่แขนเนี่ยได้ปะ
มันก็มันก็ตีไม่ได้อยู่แล้ว
อ๋อ
มันก็ต้องเดินไปนะเอาไงครับพี่ protect อยู่ตอนนี้ทำที่อะไรไม่ได้หรอกนอกนอกเหนือจากไอ้คนที่เป็นประชาชนเนี่ย
อ๋อ
เอาไปใส่รถไว้ก่อนแป๊บนึงนะเอาไป
มาแจ้งว่าโดนโดนบิดเงินแล้วกูก็ทำการปลด
รถคืน
protect ก่อนอันนี้เป็นได้ได้เรื่องอยู่
อ๋อโอเคโอเค
มึงมึงมึงแต่ยังไงสุดท้ายเรื่องนี้ก็มาเล่นเป็น story ของ lk ไม่ได้อยู่ดี
ไม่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 ได้เล่นก็ไปขอเงินคืนถ้ามันไม่ให้ก็ผมก็ไล่กระทืบมันเรื่อยๆแค่นั้นแหละ
ก็นี่ก็ให้มึงก็ให้ประชาชนเขาแจ้งดิ
แจ้งเลยน้อง
ว่าโดนบิดเงินเนี่ย
แจ้งเลย
ผมผมโดนบิดครับ
อ่ะ เขาเสียงเศร้าด้วยเขาเสียงเศร้าด้วยอ่ะ
อย่างนี้โปรเทคแตก
มามามาใกล้พี่หน่อยพี่ขอเช็คชื่อหน่อย
ไอ้น้องร้องไห้
อุ้ย
เอาเอา
อีสานแซบว่าสั้นน้องน้องอีสานแซบเหรอ
เอาแล้วพี่พูดพี่ไม่ protect เขาเหรอครับพี่
พี่ก็ต้อง protect ดิพี่ก๊อฟ
อีสานได้ไม่มีแก๊งในนี้แล้ว
อ่ะ
นามสกุลไง
ก็มาเป็นประชาชนไงแค่นามสกุล
เออ
ก็ใช่ไงก็บอก
เฉยๆเป็นอะไร
เออแล้วแล้วแล้วว่าสั้นทำไมครับว่าสั้นทำไม
ไงก็ถามเฉย เรียกเรียกเรียกโฮมาเรียกโฮมา
อุ้ย ขอบคุณครับพี่ก๊อฟ
สรุปน้องมึงโดนกระทืบแทน
ไม่เป็นไร
แต่แต่เอาเอาเอาความเป็นจริงไปนึงนะพี่เดี๋ยวก็เดี๋ยวนะนึงนึงขอคุยในสภาแป๊บ
เอาแยะ เอาความเป็นจริงอ่ะ
หาย
เราอ่ะไม่ได้
กีวี่ประชาชนเราไม่ได้ protect อยู่แล้วนี่
นั่นไง
นาน
ประชาชนอ่ะเราเราไม่ได้ protect ประชาชนอยู่แล้วนี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรมันเป็นเงินกูด้วยเดี๋ยวกูก็เอาไปเล่มด้วย
ถูกปะ
พอมัน protect แตกอะยังไงมันก็โดนอยู่ดีแค่ขอเงิน
ทำไมวะทำไม
เขา
คืนเอง
กูซื้อหวยมันไม่ถูกอย่างงี้วะ
เขาเขารับภาพตัวเองวะ
ไอ้เหี้ยกูแค้นไอ้สัตว์ทำให้กูเป็นแบบนี้
recheck หน่อย พี่พี่พี่จำเรื่องมาแล้วไม่ recheck พี่หน่อย
ถ้าหวยมันเดาง่ายเหมือนไอเนี้ยคุณก็ถูกกันทั้งประเทศ
ว่าว่าไอ้กฎไอ้ไอ้การขึ้นเรื่องอะไรพวกนี้ประชาชนเราไม่ได้มานั่งไก่เกลี่ยให้เรามีแค่ตอนที่เดินมาหาเราแล้วก็ถ้าเล่นก็เล่นไม่เล่นก็ไต่หัวไปประมาณนี้ปะ ไม่เนี่ยหมายถึงว่าเราไม่มีมาปลด protect ของแก๊งให้ประชาชนปะประชาชนเขาไอ้นี่อยู่แล้วนี่ ประชาชนเขารับ
เออ
เนี่ย protect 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 เรื่องนี้มันส่งผล
อุ้ยเครื่องอีกแล้วเนี่ย
แบบทำอะไรประชาชนเราก็ปลดปลด protect แก๊งด้วยถูกปะเออก็
เอาจริงกูเลย ว้าว
ใจเย็นนะครับคนดูครับคนดูใจเย็นนะครับ
มันบิดไปหลายแก๊งเลยเหรอวะไอ้เหี้ยโฮปเนี่ยเหี้ยจังไรจัด
ต้นตำรับไอสัตว์
ไม่
เฮ้ยคนดูครับมันขาย skin ลอยกระทงป่ะ ใช่ไหม
เอาตัวแทนตัวแทน
มันขายมันขาย skin ลอยกระทงป่ะวะ วันเนี้ย
มาไปบิดทเวนตี้จีร้อยสี่สิบสี่ล้านเหี้ยโคตรชาติหมา
โอ้โห
ว่าแล้วทำไมรวย
ไม่เข้าคุมจริงเหรอวะบิดอย่างเงี้ย
แก๊งบิดตัง
กดอย่างงี้มันไม่เข้าคุมจริงเหรอวะ หมดแล้วอะไรอ่ะ หมดแล้วก็เฮียแล้วไม่หมดเว้ย แล้วประชาชนจะโดนบิดแบบนี้ไปเรื่อยๆไหมครับ โอ้โหไอ้เหี้ย นี่คงเป็นเสียงกระบอกเสียงของประชาชนเมืองซัมเมอร์ ที่อยากจะส่งให้ถึงพี่ก๊อฟสินะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเป็นตัวแทนถามให้เองนะครับ เดี๋ยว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 ผมถามให้นะครับ เดี๋ยวรอรอเคลียร์กันนะครับ
พี่ก๊อฟ
ว่า
ผมก็ถามว่างั้นพวกประชาชนมันก็น่าสงสารนะผมว่า ฟาร์มกันมาให้เหมือนแก๊งใหญ่บิดอะสุดท้ายทำอะไรไม่ได้อยู่เดียวถ้าโดนบิดตังค์เยอะๆใช่
การพนันวะการพนันรับความเสี่ยงอยู่แล้ว
อ๋อ
โอ้โห
นี่แก๊งใหญ่ก็บิดสบายเลยดิทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม
ก็การพนันอะ
โอ้โห
อะไรเปิดโต๊ะเลยนาย
เอาเดี๋ยวนายก็เปิดตัวเดี๋ยวมึงก็บิดไป
อาชีพใหม่
เออว่ะ
เรื่อยๆไม่เอาเดี๋ยว
ใหม่วะ
โอ้ เชี่ยนี่มันเปิดช่องโหว่ให้คนเลื้อนเลยนี่หว่า
ไม่ซ้ำหน้า
ความน่าเชื่อถือของโต๊ะมันสามารถค้นหาข้อมูลได้จาก แหล่งข่าวมากมาย รับความรับความเสี่ยงแทงก็เรื่องของเขาเองปะ
โอ้โห
อ๋อ
นี่มันช่องโหว่ชัด
งั้น มันก็บิดโอ้โหเชี่ยมันบิดได้โอ้โหเกือบสองร้อยเอ็มเลยนะเนี่ย อ๋อเหรอเออ เชี่ย รวยว่ะ เออ รถประมูลคันหนึ่งแล้วอ่ะมันบิดไป
อ้าวไอ้นายอันเนี้ยกูให้ให้เห็นภาพนายง่ายๆเลยสมมติกูรับแทงบอลเนี่ยกูให้คูณสิบแล้วต้องแทงถูกเงี้ย
อือหือ อ่า
อืมโอเค มึงแทงเท่าไหร่กูให้รู้แทงร้อยกูให้พันเลยเงี้ยเอาปะมาเดแทงมาเด
ไม่ไม่แทงเดี๋ยวบิดกู
อ้าว
หมอ
ทำไมทำไมทำไมมึงดูรู้อะแล้วทำไมคนแทงอื่นคนอื่นมันดูไม่รู้วะ
ก็พี่หัวหมออะ
โอ้โหนายนายนาย
กูว่าข่าวข่าวข่าวมันกระชอนไม่รู้จะกระชอนไงแล้วก็แล้วความเสี่ยงมันมันก็
ไม่แต่สุดท้ายพอมันเป็นแก๊งใหญ่มันมีความน่าเชื่อถือประชาชนมันก็เชื่อถือไง
เห็นนะ
นายก็พูดมีเหตุผลนะ
ถูกถูกถูกใช่ครับ
สุดท้ายเป็นแก๊งใหญ่อะ
แล้วทำไมแล้วแล้วทำไมสภากูไม่ได้เชื่อถือตรงไหนอะถ้าในถ้าในแง่ในแง่ในแง่แบบ
ก็ผมรู้จักพี่พี่หมอ
ก็พี่สมมุติไงพี่สมมุติอ่ะ
เอออันนี้เอาเหตุการณ์
ไปบีบน้องมันทำไมล่ะครับ
เออแต่ถ้าเป็นจริงๆมันก็ไม่มีไม่มีใครบิดอยู่แล้วพี่ก๊อฟเอาตรงๆอ่ะถ้าเป็นตามหลักความจริงอ่ะเพราะเราก็ได้มาแล้วอ่ะเราก็เราก็ต้องยอมรับความเสี่ยงอ่ะเราตั้งใจจะเปิดโต๊ะบอลแล้วอ่ะ
บางคนก็ไม่รู้ด้วย
แล้วแต่คนแล้วแต่คนแล้วแต่แก๊ง
แล้วมันบิดทีเป็นร้อยล้านด้วยนะแก๊งอะไรทวิตตี้จีโดนบิดไปร้อยสี่สิบล้านมันก็ไม่ถูก
มันมันไม่โดนบิดเว้ยมึงต้องไปดูข่าวมาก่อนว่ามันไม่มันไม่โดนแค่มันไม่คืนมันไม่มันไม่ได้แบบมาแทงนะ
โอเคโอเคแค่ไม่คืนไม่ให้ตังค์โอเคโอเค
หาข่าวมาก่อน
หมอใช้ได้ดีกว่า
ไม่ได้โดนบิดแค่ไม่ได้ตังค์
อืม ใช้ได้ใช้ได้
โอ้โหเคลดีมาไวมากเลย
ผิดแล้วว่ะ เอาตังค์ เอ็ม เค มา เกือบเกือบ M อ่ะ กูแค่ไม่คืนนี่หว่าไม่ได้บิด
อ่ะพวกมึงว่างเหรอไม่งานรักกันเหรอนี่ทำกันเหรอ
ไอมันไปแบนสามวันก็ไม่รู้โคตรฉุนเลยทำอะไรไม่ได้เลย แบนสามวันอ่ะนั่งเอ๋อแหกอ่ะกลางวันอ่ะทำอะไรก็ไม่ได้นั่งแต่เล่นนั่นอ่ะ airdrop เออเอออ่ะ
ช่วงพักอ่ะไม่เดี๋ยว
ได้รับหมด
เออว่าจะแอบไปเล่นอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
แค่ห้าพันไม้เอง
เออ
ก็บิดได้หมดอ่ะพนันบิดได้ทุกอย่าง
ได้ล้านนึงก็คุ้มมาตายหาแล้ว
แต่เราต้องดูคนเว้ย ถ้าถ้าเป็นพวก เอ็ม พี เค อ่ะ
จับกันถ้าวันนี้เป็นเราทำอะไร เราคงถูกมองเลือนไปแล้วนะน้องไม่เป็นไรหรอก
ใครไปรู้ว่าพวกมึงแอบเล่นกันใครไปรู้ไม่ใครรู้ไม่ใครเช็คไม่ใครส่งเรื่องอยู่แล้ว
บทพระเอกให้เราบทพระเอกให้เขาบทตัวร้ายให้เราไว้นายน้อง
ถ้
ถ้าวันนี้ถ้าวันนี้เป็นเราทำอ่ะโอ้ยโดนด่าสะพัดแล้วน้อง
โดน
โดนด่า
ตามตรงตามตรง
เดี๋ยวให้พูด
มันคว้ากูไม่ได้อ่ะเฮ้ย
พอเป็นพวกเรานะโอ้ยมึงไปผิดเขาทำไมวะไอ้เหี้ยเงินไม่ใช่น้อยๆนะ
ไม่ ไม่มี
ไม่มีอะไรรู้รู้อยู่
กาโฮกูไปคุยไปแล้วนะมึงไปถามมันกูกูคุยไปแล้วเหมือนกันแต่มันไม่ให้
คุยไปแล้วมันมาไหมแล้วมันมาไหมตอนนี้มันมาไหม
ไม่ไปไหนเรื่องที่มันบิดมารอบแรกมันไม่คืน
เออก็มันไม่คืนก็ไม่เป็นไรแต่นี่ผมเอาไงผมจะเอาให้ได้อะ
ต้องเหลืองมึงสิ
โอเค
ลองเป็นเราทำดิน้องลองคิดดิวันนั้นนะ
เราทำดิทำดิทำดิด่าพวกมึงมันกว่าเลย
ถ้าภาพวันนั้นมาถึง
ทำเกียร์ตอนนี้มึง
สุดท้ายแล้วก็โดนด่าไปนาย
เฮียมึงดูห้อยบ๊อบเนี่ย
เอาด่ากันอีกแล้ว ด่ากันอย่างเดียวพี่บ๊อบอ่ะเฮ้ยพี่ก๊อฟ ด่าเลย lk ไม่รู้เป็นอะไร
ยังไม่ได้เข้าเลย
ขับยาอ่อนควาย
ด่า
แสดงว่าแบบเนี้ยสิ่งที่พี่จะพูดอ่ะ
ไอ้บ๊อบมึงกดมาเชาติ้งดูบท normal ดิ
คือสิ่งที่พี่จะพูดเนี่ยพี่จะสื่อว่าแก๊งใหญ่ๆก็ไปทำสิครับอย่างนี้เหรอครับพี่
แก๊งอะไรนะ
แก๊งใหญ่ๆก็ไปทำสิครับแบบเนี้ยไม่ผิด
ทำสิ
นี่เหรอครับ แก๊งที่สภาควบคุมอยู่อ่ะ
เออทำสิทำ
ให้ปล่อยให้ไปเลี้ยงใส่ประชาชนเนี่ยเหรอครับ
ประชาชนตาดำๆอ่ะทำอะไรไม่ได้ตัว
นี่เหรอครับ แก๊งที่อยู่ในเครือของเอ้ยของสภา
โลโก้แป๊บนะ
เออ
ทำโลโก้แป๊บ
นี่เหรอครับ แก๊งที่อยู่ภายใต้กฎของสภา ที่สภาควบคุมอ่ะ
ลูกไหนวะ
เออทำไม
เออ
ฮัลโหล
ไม่มีเนื้อหาก็ทำไม พี่เอ้ยเปลี่ยนได้แล้วครับ
เดี๋ยวกูเอาเก็บไปคิดก่อน
อืมเก็บไปคิด
เก็บไปคิดเดี๋ยวพรุ่งนี้ลืม
ไอ้บ๊อบมึงกลับเข้าแก๊งมึงอันนี้จ่ายจ่ายกี่เหรียญจ่ายยัง
จ่ายแล้วครับทำไม
เอามึงทำพิเศษนะมึงจ่ายทำไม
ลูกไหนวะเพื่อน
อ้าวเรื่องผมครับ ผมรวยทำไม
จ่ายกี่เหรียญเมื่อกี้พี่
สิบเหรียญ
กี่พี่เช็คนี้สิบเหรียญจริงป่ะกี่พี่เออกี่เหรียญไอ้บ๊อบจ่ายกี่เหรียญกับเขาแก๊ง
ไม่พี่ไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องหรอกครับ พี่เอาเรื่องเนี่ยครับ พี่เอาเรื่องเนี่ย
รอสิสัตว์มึงจะคุยกูสองคนไง
นี่คือเหมือนพี่อ่ะพูดพูดแบบพูดไปเปยๆอ่ะอนุญาตอ่ะเฮ้ยแก๊งใหญ่มึงก็ไปทำดิไม่ผิดกฎกูครอบคลุมแค่พวกมึงไอ้เหี้ยประชาชนจะโดนเลื้อนเรื่องของมึงดิ
เออของมึงดิ
เนี่ยเนี่ยแหละคำพูดพวกนี้แหละคำพูดพวกนี้แหละ
คนพี่ก๊อฟมองภาพรวมดี
สุดยอดไอคิวสองย้อย
ธรรมดาน้อง
โง่เอ้ยไปเล่นธนาคารก่อนดีกว่าเราเดี๋ยวค่อยมาโค้มันไม่มา
แม่งเอ้ยคิดไม่ได้
เล่นธนาคารก่อน
ลืมดูเวลาด้วยสิบห้านาทีอ่ะลืมดูเวลานะ
ผู้เล่นใหม่เข้ามาโฮบอกมา
ทุยทุย
มาดีมา
ห้าหกเก้า
จริงนะเนี่ย
เออไอ้นายโฮปอยู่สภา
คุยแล้วพี่คุยแล้ว
ตอนตอนนี้ตอนนี้หมายถึงว่าได้สิบห้านี่คือการันตีให้พี่แน่นอนสิบห้าถูกไหม
เพราะว่ารอคนที่บิดอะมา
แล้วสิ่งที่เราอยากได้คืออะไรอ่ะพี่ขอถามข้อมูลหน่อย
ว่าแก๊งมันไม่มีส่วนเกี่ยว แต่สุดท้ายอะเวลามันโพสอะมันก็ใช้ชื่อแก๊งอะแต่แก๊งไม่รับผิดชอบพี่อะไรเลย
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกเงี้ยไม่ได้หรอก
สุดท้ายผมก็รู้สึกว่ายังไงน้องคนนั้นมันก็ไม่ได้อยู่ดีอะ
ถูกถูก
เพราะมันมันทำอะไรไม่ได้อยู่ดีอะเพราะแก๊งมันไม่รับผิดชอบพี่อะไรสักอย่างอะมันก็สิทธิ์ของมันเพราะมันหัวหมอเองอะ
ถูกถูก
มันเป็นเหลี่ยมอะถึงเราปลดโปรเทคมันไปแล้วก็ทำอะไรมันไม่ได้อยู่
ใช่แล้วก็หาซื้อเรื่องเลื้อนๆใส่แม่งอะ
โฮปโฮปผิดเหรอ?